สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ความรู้กับภาษาอังกฤษ ที่คุณใช้เวลาไม่นานก็สามารถเรียนรู้ได้กับเรื่องของประโยคความเดียว simple sentence ครับ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนก็ต้องใช้ประโยคนะครับ เพราะว่าประโยคเป็นพื้นฐานสำคัญของการเรียนรู้ภาษาทุกภาษาบนโลกใบนี้ ที่คุณสามารถใช้ในการสื่อสาร หรือบอกให้คนอื่นทราบในสิ่งที่คุณต้องการได้ ซึ่งประโยคในภาษาอังกฤษครับ แบ่งออกเป็น 4 ประเภทด้วยกัน ได้แก่ ประโยคบอกเล่าที่บอกเรื่องทั่ว ๆ ไป ประโยคปฏิเสธที่บอกว่าไม่ทำสิ่งนั้น ประโยคคำถามที่ถามเพื่อหาคำตอบ และประโยคคำสั่งหรือขอร้องที่ใช้ในการสั่งหรือขอร้องให้ทำหรือแนะนำหรือบังคับสิ่งนั้นนั่นเองครับ ซึ่งประโยคทุกประโยคนี้มีความสัมพันธ์ที่เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือ หากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปจากสองสิ่งนี้ จะถือว่านั่นไม่ใช่ประโยคนะครับ เรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ครับ ประโยคต้องมีประธานครับ ประธานคือส่วนที่บ่งบอกผู้กระทำสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นฉัน คุณ พวกเรา พวกเขา หรือว่าชื่อต่างๆ แม้กระทั่งคำนามทั่วๆไปที่ทุกคนคุ้นเคยเป็นอย่างดี ก็ถือว่าเป็นประธานได้ครับ คำที่ขึ้นต้นประโยคทุกคำต้องขึ้นต้นด้วยตัวอักษรใหญ่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าอะไรก็ตาม ยกเว้นคำว่า I และชื่อต่างๆ ที่ต้องขึ้นต้นด้วยตัวอักษรใหญ่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประโยคก็ตาม ข้อ 2 ครับ คือภาคแสดง ภาคแสดงคือส่วนที่บ่งบอกการกระทำสิ่งนั้น ซึ่งมักจะเป็นคำกริยาครับ ไม่ว่าจะกิน เล่น ยืน นั่ง หรือทำอื่น ๆ ที่เป็นการกระทำครับ หากประธานเป็น I you we they หรือคำนามที่เป็นพหูพจน์ที่มีหลายจำนวน จะตามด้วยกริยาได้ทันที แต่ถ้าหากประธานเป็น he หรือ she หรือ it หรือคำนามที่มีสิ่งเดียวหรือคนเดียว หรือเป็นนามนับไม่ได้ กริยาจะต้องเติม s หรือ es ตามหลังครับ ซึ่งหลักการมีดังนี้ครับ ถ้าคำกริยาลงท้ายด้วยคำว่า s ch sh x o หรือ z ให้เติม es ตามหลังคำกริยาเลยครับ เช่น ถ้าเป็น I watch TV ฉันดูโทรทัศน์ นี่คือประโยคที่ประธานมีหลายจำนวน แต่ถ้าเกิดประธานเป็นคนเดียวอย่างเช่น he ที่แปลว่าเขาผู้ชาย watch จะเติม es เป็น watches และอ่านว่า he watches TV แปลว่าเขาดูโทรทัศน์ครับ 2 ครับ ถ้าคำกริยาลงท้ายด้วยตัว y และข้างหน้า y เป็นพยัญชนะ ซึ่งเป็นอักษรที่ไม่ใช่ a e I O U แน่นอนครับ เราจะเปลี่ยนตัว y เป็น ies เช่น they cry แปลว่าพวกเขาร้องไห้ กริยาตามหลังประธานได้เลยเพราะประธานมีหลายคนครับ แต่ถ้าประธานที่เป็น she ซึ่งมีคนเดียว cry จะต้องเปลี่ยน y เป็น ies และอ่านออกเสียงว่า she cries แปลว่าเธอร้องไห้ครับผม สุดท้ายนี้ครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูและติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้ แน่นอนครับว่าประโยคความเดียวคือเรื่องราวที่ทุกคนต้องรู้ และหวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษ ติดตามใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ